ค่ำคืนดึกสงัด ทุกอย่างมืดสนิทมองไม่เห็นสิ่งใด กระนั้นภูเขากลับไม่เงียบงัน สัตว์ร้ายคำรามสั่นสะเทือนคีรีธารามวลไม้สั่นไหว ใบไม้ร่วงโรยยุ่งเหยิง เสียงดังกรอบแกรบ ภายในกลุ่มภูเขา และหุบเขามากเหลือคณานับ สัตว์ประหลาดครั้งดึกดำบรรพ์ เที่ยวใช้อำนาจบาตรใหญ่ อสูรบรรพกาลปรากฏตัว เสียงน่าสะพรึงกลัวทุกรูปแบบดังต่อเนื่องกัน เป็นระลอกท่ามกลางความมืดมิด เพียงปรารถนาทำลายโลกนี้ให้แตกออกเป็นเสี่ยงๆ มองจากที่อันไกลโพ้น มีกลุ่มลำแสงอ่อนโยนเลือนลาง กลางเทือกเขา ราวกับแสงเทียนเล็กๆ ที่วูบไหวพร้อมดับสิ้นทุกขณะ ภายใต้ความมืดมนไม่มีที่สิ้นสุด ของม่านรัตติกาลและภูเขามากมาย ค่อยๆเคลื่อนเข้าไปใกล้จะมองเห็นต้นไม้เก่าแก่ ขนาดใหญ่ที่เหลือเพียงครึ่งท่อน เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นกว้างสิบกว่าเมตร และดำเกรียมทั้งต้น นอกเหนือลำต้นครึ่งท่อนนั้น มันเหลือแค่กิ่งเปราะบางเพียงกิ่งเดียว แต่กลับกระจายพลังชีวิต กิ่งไม้และใบไม้แพรวพราย เสมือนแกะสลักจากหยกเขียว แสงนุ่มนวลเป็นจุดๆ แผ่ขยายปกคลุมไปทั่วทั้งหมู่บ้าน พูดให้ถูกคือนี่เป็นหนึ่งต้นไม้ ที่โดนสายฟ้าฟาดใส่ เมื่อหลายปีก่อนนั้น เคยประสบกับสายฟ้าฟาดขนาดใหญ่ ยอดขนาดมหึมาของต้นหลิวโบราณ และความมีชีวิตชีวาถูกทำลายย่อยยับ ณ ตอนนี้ บนผืนดินเหลือเพียงตอไม้ ความสูงขนาด แปดถึงเก้า เมตร และหนาจนน่าตกใจ ทว่ากิ่งไม้ที่มีเพียงกิ่งเดียวนั่น คล้ายกับโซ่ศักดิ์สิทธิ์สีเขียว ลำแสงพร่ามัวกระจายปกคลุม และคุ้มครองทั่วทั้งหมู่บ้าน ทำให้บริเวณที่พำนักอาศัยนั้น เลือนลางพร่ามัวราวกับแดนสวรรค์ ดูน่าอัศจรรย์ท่ามกลางดินแดนรกร้างแห่งนี้ บ้านทุกหลังในหมู่บ้านล้วนแต่เป็นบ้านหิน ค่ำคืนดึกสงัดเงียบงัน ที่แห่งนี้เงียบสงบและสันติ ประหนึ่งตัดขาดจากความมืดมิดของโลกภายนอก และเสียงคำรามของอสุรกาย วิว คลื่นพายุพัดผ่านไป กลุ่มหมอกดำทมิฬก้อนมหึมา ปรากฏขึ้นกลางอากาศ แผ่คลุมทั่วท้องฟ้ายามราตรี บดบังแสงดาวที่มีเพียงน้อยนิดนั่น ทำให้เทือกเขายิ่งมืดมิดเข้าไปอีก เสียงแผดร้องเกรี้ยวกราดของปักษา ดังมาจากฟากฟ้า ทะลวงผ่านทองคำสั่นสะเทือนหินแหลกละเอียด เสียงนี้มาจากกลุ่มเมฆดำนั่น เมื่อพินิจมองกลับคาดไม่ถึงว่า มันเป็นปักษาขนาดใหญ่ ถึงขั้นมิอาจจินตนาการได้ คล้ายจะปกคลุมท้องฟ้าบดบังดวงอาทิตย์ ไม่รู้ว่ายาวขนาดไหน ขณะบินผ่านหมู่บ้านหินผา มันมองลงไปยังด้านล่าง ดวงตาทั้งสองข้างประดุจพระจันทร์สีเลือด ไอโหดเหี้ยมท่วมท้นผืนป่า มันเพ่งมองต้นหลิวเก่าแก่อยู่ครู่หนึ่ง สุดท้ายก็บินหายไป ยังจุดที่ลึกที่สุดของเทือกเขา เงียบสงบอยู่เป็นเวลานาน กระทั่งค่อนราตรีหลัง ผืนแผ่นดินสั่นสะเทือนขึ้นมา ปรากฏเงาเรือนลาง มาจากทางไกลๆ เงานี้สูงใหญ่ดุจภูเขา กลิ่นอันน่าพิศวงฟุ้งกระจาย เทือกเขาและหุบเขาเงียบสงัด ราวกับไร้ชีวิต สัตว์ประหลาดดุร้ายทั้งหลายต่างหลบซ่อนกาย มิกล้าแม้แต่จะเปล่งเสียงออกมา ไกลเข้ามาแล้ว นี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างมนุษย์ เดินตรงดิ่ง ร่างใหญ่จนน่าตกใจ ความสูงเทียบเท่าขุนเขา ทั่วทั้งตัวปราศจากเส้นขน แต่กลับปกคลุมด้วยเกล็ดสีทอง ส่องแสงแพรวๆระยิบระยับ ใบหน้าเรียบๆ มีเพียงดวงตาคมข้างเดียว ครั้นกระพริบตาก็คล้ายกับสายอัศนีสีทอง ที่คมกริบน่าเกรงกลัวพาดผ่าน พละกำลังมหาศาลดุจดังเทพมาร มันย่างกลายผ่านที่แห่งนี้ แล้วปลายตามองยังต้นหลิวเก่าแก่ หลังจากหยุดอยู่ชั่วครู่ ท้ายที่สุด ก็จากไปยังที่ห่างไกล ราวกับกระวนกระวายรีบออกเดินทาง ยอดเขาจำนวนมากสั่นสะเทือน จนเกิดเสียงคลื่นคลัน ผืนแผ่นดินสั่นไหวอย่างรุนแรง จากรอยเท้าของมัน ยามฟ้าสาง ตะขาบขนาดลำตัวหนาเท่าถังน้ำ ความยาวสิบเมตร ส่องแสงสีเงินเจิดจ้า เลื้อยอยู่กลางภูเขาประหนึ่งหลอมจากแร่เงิน แต่ละท่อนนั้นเงาวับน่าขนลุก ยามมันเลื้อยผ่านหินผา เกิดเสียงดังคลืนคลั่น พร้อมประกายไฟกระเด็นออกมา ทว่าสุดท้ายมันกลับหลบเลี่ยงหมู่บ้านหินผา และไม่รุกล้ำเข้าไป หมอกดำทมิฬห่มซัดผ่านไล่หลัง เหล่าอสุรกายจำต้องล่าถอย หนึ่งก้านหลิวเปราะบาง ที่แผ่แสงสีเขียวแวววาว กำลังแกว่งไกวอยู่กลางสายลม
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ